ลุกว่ะ เอาว่ะเฮ้ยว้าว I can out it.
Lion first, lion first, lion.
Let lion first, bro. Why you go like that?
克，先点帕克，回头把帕克点了。没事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 ，先点帕克，先点帕克，点帕克。哎呦，操，一秒。
杀杀杀！
了，操！
อุ้ย อีเหี้ย เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปละ ไหวเพื่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวคีย์บอร์ดไปติดนี้มึงดูดิโยกโยกไป โยกไปแล้วงี้ โยกแล้วกูโยกแล้ว ดูดิอ่ะโยกไปละ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โยกโยกโยก
อ้าว
Spike down C.
สวยเพื่อน โอเค
ไปยกไง
มีหน้าต่างตรงกลางไม่รู้คือตรงไหน
มาเร็ว ไอสัตว์ทีมอยู่ไหนเนี่ย
ตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
Pathetic.
แบก <coughs> ได้แบกแล้วเพื่อน ตามไปแล้วกูหลุด
เต้ยพี่ดี้อยากเล่นวาโร่ด้วยอะ
มาดิพี่ดิมาอธิบายก่อนเดี๋ยวเล่นด้วย ดู
One enemy remaining.
กูโยก
เจ็ดเค
โยกยับ
ยังไม่หมดไอ้สัตว์
Last player standing.
อ้าวอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมั่วชิบหายหมด
A.
มึงอะไร
เยอะเอาแล้วมัน
มึงอะไร
วิ่งหนี ไอ้เหี้ยมาขวางพี่เฉยแต่ยังไม่หมด
มึงยับโยกโยกโยก
ไอ้เต้ย
5-0กูมีโอกาสยิง4รอบยิงแม่งคนเดียวอ่ะยูฮอ
One enemy remaining.
เจ็ดแม่แล้วก็ได้ฆ่าด้วยไอ้ยิงโดนยิงโดนแต่กูยิงไม่ตายมันใส่กรอบมา ไปนึงกูติ
ยัดเลย
กูเก็บ skin ก่อน
หน้าเข้ามาแล้วหน้าเข้ามาแล้ว
โอ้โห
เก็บ skin
เย็ดแม่ไม่เป็นไรมีเพื่อนวางระเบิดให้
ได้วางอีกแล้วเอาเหี้ยแพ้
มาอีกแล้วเหรอ
Shut the fuck up idiot เหี้ยบ้าพูดมากชิบหาย8 7 6 5 4 3 2 1ฮัลโหลครับ ครับผม เอาวางมาได้เลยครับ
ตัดพี่แหลมเหี้ยตากู ไปอยู่ปะ
กูมา
ใช่
Last player standing.
ศูนย์ damage
มันตายแล้วเพื่อนไหวเพื่อน
ออน
เด็กโลแล้วเด็กโลแล้ว
โอ้ยหนึ่งประตู
Spike down B.
สวย เอาว่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยมึงอะ เฮ้ย
ตายยังวะ
เชี่ยอะไรวะ เชี่ย ความเร็วเป็นของปีศาจ
สองคนเลยมันเล่นในบอมสองคนเลยตามนี้
อ๋อโอเคเดี๋ยวจัดการ
แต่เนี่ยมันจะมา5คนเลย
แต่ไม่ได้มา5คนแล้วแหละ
เราไหว เพื่อนผมบอกไหวเนี่ย
โอเคมาคนเดียวพอตอนนี้
แ
อยู่ข้างบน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 
เดี๋ยวพอกูไม่เลงปุ๊บมา
A สองตัว A สองตัว
Push B, push B, push B, push B.
สวยพี่ผมมีเคลอีกตัวหนึ่ง
Push B. Chamber, where are you walking, bro?
ไปได้
Fucking gold, bro.
มันเหยียดแรงซะแล้วมันบอกเย็ดยศโกเหรอ
What the fuck are you doing, Chamber?
Last player standing.
รับเต็มอยู่นี่
ถ้ากูเกิดทันเดี๋ยวกูไป
มาวะกูมาเกโด Who is this guy เอาแล้วลงปากอะไรสวยแล้ว
ไม่มีกูพวกมึงจะทำยังไงวะเนี่ย
ไก่มึงเอาไปเก็บไอ้สัตว์เดี๋ยวเก็บตก
ไม่มีกูพวกมึงแย่แล้วเนี่ยเกมเนี่ย กูถามจริง
You take it, you take it, you take it.
เอาเฮียดีๆเฮีย เอากดผิดไปกดขายเฮีย ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นอ่ะดิ ตามดิ โอ้ยตัวติด ติด ออกไงวะ
จะตายแล้วมันจะตายแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กู
ไอ้เต้ยมึงทำเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย วู้ วู้ ไม่แอป เดี๋ยวกูไปนอนดีกว่า
โอ้ยกดอะไรวะ
ไม่ได้ขวาพี่ไม่ได้ขวา
โอ้
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยเจ๊เต็มสัตว์
เดินเลยเพื่อนไอเดี๋ยวกูโดนให้เพื่อนแป๊บนึงเพื่อนเพื่อน
โอ้ยใจเย็นใจเย็นกูมีกล้องอยู่
เดิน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 โดนให้
มาเลยตัดกูเลยไอ้ตัดอยู่แล้วโดน
ไอ้เต้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เล่นกล้องอยู่อะดิ
กูไปฉี่แป๊บนึง
กูโดนให้ไงไอ้สัตว์ ไอ้เต้ยสตาร์ทมันแล้วไอ้สัตว์
อ๋อทันแนลทันแนลพี่เต้ยหลังวอลหลังวอลพี่หลังวอลยิง สวยพี่เต้ย
จัด